แไหนหวยออกอะไรคะแต่เราในในดูสิมารีบอกหวยอะไรผีเครืไข่หวยอะไรออกศูนย์ศูนย์ศูนย์หวยออกอะไรคะเด็กออกอย่างหัวเด็กออกอะไรหัวน่ะเนี่ยหวยเหรอหวยหวยอะไรศูนย์สามตัวเนี่ยเหรอใช่ใช่เจ้าแม่มาลีเหรอ โทวๆๆๆโทวๆๆถ้าไม่ถูกเจ้าแม่ตายเลยนะโทวหมื่อออกตัวนี้เหรอใช่ใช่ชัวมั้ยอย่ยกน,นิ้วดิชัว,ชวจริงเปล่าแม่ amel ่าไหนจริงคอนเฟิร์มหน่อยเจ้าแม่มะลิคอนเฟิร์มหน่อยเร็วๆๆๆ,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 ๆมะลิ ขอสองตัวหน่อยเฮ้หวยออกอะไรไหนเอาให้ดูหน่อยดิ